เอาแล้วไง จับโป๊ะเสียงเบิร์ดที่บังแจ็คอ้างว่าได้โทรคุย เมื่อวานนี้วันที่ เจ็ด มิถุนายน หกห้า บังแจ็คได้โพสต์เสียงสนทนากับเบิร์ดโดยระบุว่ามีการคุยกับกระติกถึงการดูแลแตงโมในวันที่เกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ซึ่งกระติกก็ตอบว่าแตงโมไม่ใช่เด็ก สองถึงสาม ขวบแล้ว จะดูแลได้ยังไง ฉันก็อยากนั่งตากลมสวยๆ ทำให้เบิร์ดไม่พอใจและไม่คุยกับกระติกอีกเลย โดยคลิปเสียงมีความยาวถึง หนึ่งจุดหนึ่งแปด นาทีตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ซึ่งล่าสุดชาวเน็ตต่างก็ได้จับโป๊ะ ไม่ใช่เสียงที่เบิร์ดคุยกับบังแจ็คแน่นอน เชื่อว่าเป็นเสียงที่เบิร์ดเคยพูดเมื่อนานมาแล้ว ที่เคยโทรคุยกับเพื่อน เมื่อเสียงนี้ถูกเผยแพร่ในรายการรายการหนึ่งมาแล้ว โดยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าคลิปเสียงเบิร์ดอันนี้จำได้ตอนเกิดเรื่องแรกๆ เหมือนเพื่อนโทรหาเบิร์ดหรือใครโทรสัมภาษณ์เบิร์ดนี่แหละจำไม่ได้และแต่ไม่ใช่บังแจ็คโทรแน่นอน เราก็จำได้เหมือนกัน ตั้งแต่กระติกไปออกโหนกระแส แล้วให้สัมภาษณ์แบบนี้คนเลยด่าทั้งประเทศ บังแจ็คไม่ได้ถามเบิร์ดมันตัดต่อเอา ใช่ค่ะ มันไม่ได้โทรคุย แต่เอามาทำเหมือนโทรคุยโทรศัพท์กัน ส่วนความจริงจะเป็นอย่างไร ก็คงต้องรอให้เบิร์ดออกมาตอบคำถามสังคมอีกครั้ง ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ